ขอกราบกรานปฐมบาทพระศาสดา <laughs> โอ้ยนะครับ ปลื้มมากเลยชื่นใจเลย <laughs> พุทธประวัติแปลว่า ใช่ถูกต้องเอ๊ะทำไมเก่งอย่างนั้น <laughs> แปลว่าประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประวัติศาสตร์ท่านชัดเจน <laughs> ชัดเจนเลยเห็นไหมมีที่มาที่ไป มาอยู่แล้วไป งามเบื้องต้นนำกลางเบื้องปลาย คือครูพระใหญ่เนี่ย เคารพรักเทิดทูนท่านจังเลยเนี่ย เพราะว่า ท่านเป็นมนุษย์ ปุถุชนธรรมดาแต่ดั้งเดิม แล้วก็เป็นมนุษย์อย่างพวกเรา มนุษย์กับมนุษย์ที่จะคุยกันรู้เรื่อง ถ้ามนุษย์กับเทพเจ้าไม่รู้จะไปคุยกันยังไงต้องผ่านร่างทรงเนี่ย มันไม่ไหว ไอ้ตองเนี่ย ครูใหญ่ชอบมากเลย แล้วก็ท่านเล่าด้วยพระองค์เองเลย ว่ากว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ง่าย ตั้งความปรารถนาเนี่ยว่ายากแล้วแต่สร้างบารมีเพื่อให้เป็นไปตามความปรารถนานั้นสิ ยากมาก ต้องสละทั้งทรัพย์ ลาภยศสรรเสริญอำนาจวาสนา พวกพ้องบริวารครอบครัวอวัยวะ ชีวิต นับครั้งไม่ถ้วนทีเดียวแล้ว มากมายอวัยวะก็เอาควักลูกในตาตัดหัวอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องมันเยอะแยะเลยเนี่ยกว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ยากมาก แล้วก็เมื่อ บารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ได้บรรจุตำแหน่ง ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะอยู่ใน สวรรค์ชั้นดุสิต วงนิยตโพธิสัตว์ ประวัติศาสตร์ชัดเจนทีเดียว พอถึงเวลาที่ จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกโลกธาตุเลย แสงสว่างเจิดจ้ามันเกิดขึ้น เทวดาพรหมรูปพรหมเห็นกันไปหมดเลย เจิดจ้า แม้บรรพมนุษย์ก็ มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นนะ เกิดขึ้นเยอะแยะไปทีเดียวแหละ แล้วก็ก่อนจะลงมาเกิด เทวดาทั้งหมดเลยกายละเอียดเทวดาพรหมรูปพรหม ผู้มีบุญล้วนๆ ไปที่วิมานท่าน นี่เหาะไปเลย แวบไปถึงเลย ไปถึงวิมานท่านอย่างที่เราเห็นในภาพนะ แล้วก็ไปกราบอาราธนาท่าน ว่าบัดนี้ถึงเวลาแล้ว บารมีของท่านเต็มเปี่ยมจะต้องมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นพระบรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ยังสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจาก ภัยพิบัติต่างๆแล้ว กราบอาราธนา คิดดูก็แล้วกันว่าท่านอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต ถ้าเทียบระดับชั้นกับพรหมแล้วชั้นล่างกว่า เทียบกับรูปพรหมก็ล่างกว่าแต่สูงกว่ามาอาราธนา นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วแหละ แสดงว่าที่จริงท่านจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้แต่จะพักตรงเนี้ย เพราะเป็น ธรรมเนียมปฏิบัติสถานที่ บุญญสถานสำหรับบรมโพธิสัตว์ที่จะมาตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องตรงนี้ เพราะอายุก็ไม่มากเกินไป และก็ไม่สั้นเกินไป จะลงตอนไหนก็ได้ ดูรู้สึกดี เพราะฉะนั้นบรมโพธิสัตว์ก็ จะนิยมมาอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ไหมเทวดามานี่ มาอาราธนาหมดเลย ท่านก็ยังไม่ได้รับอาราธนาทันทีนะ สมมติใครเชิญนี่นะ ไปเป็นประธานาธิบดีไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ หรือที่อังกฤษนี่นะจ๊ะ ขนาดคะแนนเสียงของพรรคหนึ่งได้มากที่สุด พอจะเชิญได้ไปเป็นนายก รัฐมนตรีของอังกฤษนี่นะ บัดนี้ขอเชิญ มิสเตอร์วินิต เป็น Prime Minister of England ไม่ใช่ alert เดินออกมาเลยนะ เชิญนะบัดนี้ไม่ใช่เดินออกมา ต้องนั่งเฉยๆนี่ ของที่ในรัฐสภาอังกฤษนะไม่ใช่ ยังไม่ทันเชิญไปก่อนเนี่ย หรือว่าพูดขาดคำเสร็จลุกไปไม่ใช่ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษต้องนั่งเฉยๆแล้วเขาก็ลงมาเชิญกันเลยเนี่ย มาจับมือ บอกขอเรียนเชิญท่าน นี่ให้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ ทำ อิดอิดเอื้อนเอื้อน แต่ก็ไม่บอกว่าเอาคนอื่นก็ได้ไม่พูด กลัว เอาไม่ได้คำพูดที่ตรงนั้นแปลว่าสละสิทธิ์ ไม่ได้ไม่ได้ ต้อง อะไรเนี่ยทำกระมิดกระเมียนต้องมีการฉุดกระชากลาก สัก1 นาที พอถ่ายภาพเสร็จปั๊บเรียบร้อยเดินอย่างสง่างาม นายกรัฐมนตรีอังกฤษทุกยุคทุกสมัยก็ทำกันอย่างนี้ นี่เห็นไหมจ๊ะ นั่นในเมืองมนุษย์ แต่นี่ดุสิตบุรี โอ้โหมาหมดเลยชาวสวรรค์ทั้งหลายมาอาราธนาท่านก็จะนิ่ง ตรวจตรามองดู บารมีของนั่น แล้วก็ตรวจด้วยทิพจักขุ แล้วก็ญาณทัศนะของท่าน ดูเทวดาทั้งหลายพรหมรูปพรหมที่มา ในโลกธาตุต่างๆเนี่ย ไม่ต้องเหลียวซ้ายแลขวานะ แล้วไม่ต้อง มีสี่หน้าอะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าถ้าจะดูข้างหลังต้องมีอีกหน้านึง มันก็ไม่อย่างนั้นนะจ๊ะท่านก็นั่งนิ่งๆแต่เห็นได้รอบทิศ มองในทิพยจักขุโอ้มากันเยอะแยะ แล้วก็ตรวจตาดูก็ถึงเวลาของเราจริงๆแหละ มองดูถึงเวลาของเราแล้วเพราะมันสว่างมาก แล้วเราก็ เบื่อหน่ายนะที่จะอยู่บนตรงนี้ คือไม่อยากอยู่แล้ว โอ้ไม่ธรรมดานะคนไม่อยากอยู่บนสวรรค์เนี่ยทำเป็นเล่นไหมนะ มีแต่ไม่อยากจะจุติ เพราะบนสวรรค์นั้นมันสบาย สบายมากๆรูปกายก็งาม มีรูปสมบัติ แล้วก็มีทิพยสมบัติ และมีคุณสมบัติมีทิพจักขุมีอะไรตั้งเยอะ นี่มีไหม อายุทิพย์วรรณะทิพย์สุขะทิพย์ยศทิพย์อธิปไตย ความเป็นใหญ่มีบริวารที่นี่ ถ้าพูดถึงบริวารแล้ว มนุษย์ไม่เชื่อกันแล้วกันเลย มากมายก่ายกองที่วิมานนี่ เขานับกันเป็นโกดโกด โกดก็10 ล้านเนี่ย นับกันไปเยอะแยะ ยิ่ง เป็นวิริยะธิกาพระเจ้าโอ้โหบริวารเนี่ยมาก มากกว่ามากทีเดียวที่เกิดขึ้นในอานุภาพ แห่งบุญบารมีของท่าน ที่เต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ตรวจตาดู แล้วก็เบื่อที่จะอยู่ที่ตรงนี้พอถึงเวลาเนี่ย เหมือนผลไม้จะหลุดจากขั้วแล้วมันก็เบื่อจากขั้ว เบื่อต้นหล่นตุ๊บอะไรเงี้ย <laughs> ทีนี้ ท่านก็ตรวจตาดูแล้ว มันก็ถึงเวลาของเราเพราะเราก็ เบื่อที่อยู่นี่แม้สวรรค์จะสุขสบายอย่างไรก็ตาม ไม่มีปวดไม่มีเมื่อยไม่มีเฒ่าชราเลย เป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดกาลเลยไม่ต้องใช้เครื่องสำอางใดๆก็ สวยแม้เครื่องสำอางยังทำให้มีรัศมีไม่ได้ อาจจะมีแสงออก <laughs> มีสเปกตรัมออกจากตัว รัศมีเฉิดฉายทีเดียว ก็รับอาราธนา แต่รับอาราธนาแล้ว ตรวจดูไม่ใช่ จะลงมาเกิดไม่ดูตามาตาเรือไม่อย่างนั้นนะ อันนี้ ขอยืนยัน พระบรมโพธิสัตว์ที่จะมาตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาจะลงมาเกิดที่ ต้องดูว่าควรจะลงที่ไหน เขาเรียกว่าปัญจมหาวิโลกนะ นี่ต้องดูตามาตาเรือดูว่าจะลงตรงไหน ไม่ใช่หล่นตุบไปที่ไหนแล้วไม่ใช่นะไม่มี ตั้งคัดสถานที่ เพราะนั้นก็มีอะไรบ้างจะห้าอย่าง
การ
ทวีปประเทศ
ทวี
ตระกูล มารดา
พุทธมารดา
การคือ
ระยะเวลาอายุของมนุษย์ต้องไม่
อายุของมนุษย์ในยุคนี้
อายุของมนุษย์ต้องไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป
เกิน ไม่มากเกินไม่น้อยเกินไปค่ะ
ครับ
ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปมากเกินไปไปพูดเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ว่าชีวิตไม่เที่ยงเป็นทุกข์ <laughs> เป็นอนัตตา นี่เราอยู่มาสงไขยปีแล้ว ยังไม่ตายสักที นึกไม่ออก นึกไม่ออกเลยนี่ <laughs> อยู่มาได้500,000 ปีอย่างเงี้ย เอ๊ะเรามาสอนอนิจจังทุกขังอนัตตา <laughs> ว่าชีวิตไม่เที่ยง อะไรล่ะก็เราอยู่ <laughs> ยังไม่เห็นเป็นไรเลย อยู่มาตั้ง500,000 ปีแล้ว <laughs> นี่ไหมจ๊ะ น้อยเกินไปก็ไม่ไหวพวกนี้ ดูสิตรงเนี้ย ไอ้คนตอนอายุน้อยๆเนี่ย พวก <laughs> บาปเยอะบุญน้อยมาเกิด พวก <laughs> ผุดมาเกิด <laughs> มากกว่าจุติลงมาเกิด คุยกับพวกนี้โอ้กิเลสหนาปัญญาหยาบ มันก็ไม่หือไม่อือไม่เอา อะไรก็ไม่ ไม่หือไม่อือไม่เอา เรื่องธรรมะอะไรเห็นพระยัง บางทีบ้วนน้ำลายให้ก็มี บางทีพูดคำหยาบก็มีล้อเลียนก็มี ไล่ทำร้ายท่าน ถึงไม่ไล่บางทีวางลูกระเบิดนี้ก็มีเหมือนกันนะ นี่ เพราะฉะนั้นท่านจะดู อายุ ดูการ อายุขนาดนี้เหมาะสม ถ้าหากว่าแสดงธรรมเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายอะไรต่างๆเหล่านี้ชีวิตไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเข้าใจง่าย อันที่สองดู ทวีปเราจะมาเกิดทวีปอะไรคำว่าทวีปในที่นี้ไม่ใช่ทวีปเอเชียทวีปอเมริกาแอฟริกาออสเตรเลียไม่ใช่ทวีปคือโลกโลกหนึ่งที่มีมนุษย์อยู่ นี่นะจ๊ะ อยู่ ล้อมรอบ เขาพระสิเนรุซึ่งเป็นหรือเขาพระสุเมรุที่เราคุ้นกันเนี่ยเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา กับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่นะจ๊ะ จะมีชาวเขาซึ่งเป็นชาวสวรรค์ นี่ถ้าอยู่หลังเขาก็ชั้น ดาวดึงส์ <laughs> เทวดาหลังเขา ถึงจะลาบเป็นหน้ากลองเลยหน้าตัด เพราะนั้นใครบอกไอ้หลังเขาแต่ก่อนโกรธมาก ทีหลังแล้วก็บอก ไอ้หลังเขาให้ดีใจนะแปลว่าเชื้อสายเดียวกับดาวดึง นี่ <laughs> แล้วที่หลังเขาตัวนี้แพง แพงมากเลยเพราะว่าที่พื้นล่างมันร้อนอ่ะ แล้วก็มลภาวะเยอะ ที่หลังเขาแพง อากาศดีสดชื่น นี่นะจ๊ะ ทวีปทั้งสี่มีชมพูทวีป อุตรกรุทวีปปุพพวิเทหะอปรโคยานทวีปในทิศทั้งสี่ ก็ดูว่าจะมา ทวีปไหน ตรวจตามมองดู อ๋อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ที่ชมพูทวีปแห่งเดียว ก็คือโลกใบนี้อยู่ทางทิศใต้ ของเขาวัดสุเมนของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ ต้องลงมาทวีปนี้ แล้วก็ สามประเทศ หรือประเทศไหนที่เป็นอิสรภาพ ที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของไง แล้วก็ประชาชนอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีผู้มีบุญมาเกิดเยอะ แล้วก็ ถ้าหากบรรลุธรรม ที่ตรงนี้ก็ดูว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตบรรลุธรรมที่ตรงไหน จะแห่งเดียวกันนะ ที่เดียวกันแต่ว่าขอบเขตของประเทศนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย ของผู้มีบุญในแต่ละยุคที่มันจะมาปกครองบ้านเมืองถ้ามีบุญมากขอบเขตขยายกว้าง ถ้าบุญน้อยหน่อยมันก็หดลงมา นี่ ถ้าบุญไม่เต็มเปี่ยมมันก็กระพ้องกระแพงแหว่งนู่นแหว่งนี่ นี่จ้ะ ก็จะตรวจอ้อมมาชมพูทวีป นี่ผู้มีบุญอยู่ แล้วก็สี่ ดูตระกูล อ๋อสามหรือสี่ สามประเทศสี่ ตระกูล เราจะเกิดตระกูลอะไรดีตั้งแต่ยาจกวรรณพก ไล่เรื่อยกันไป ถ้าเกิดในตระกูลยาจก เกิดขึ้นก็ต้องดิ้นรน ชีวิตลำเค็ญ ถ้าเป็นพ่อค้า ชนชั้นกลางเหรอ ก็ไม่ สบายไม่สะดวก ดูธรรมเนียมปฏิบัติ พุทธประเพณี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละพระองค์ จะเกิดในตระกูลที่ยุคใดสมัยใด ที่ชาวโลก เขายกย่องว่าตระกูลใด เป็นตระกูลนั้นสูงสุดไม่มีตระกูลใดจะเหนือกว่านี้ก็จะเกิดในตระกูลนั้น เช่นบางทีถ้าโลกสมมติว่าตระกูลพราหมณ์ นักบวชไตรเพศ สูงสุดก็จะเกิดในตระกูลนี้ แต่ถ้า ยุคใดสมัยใด ชาวโลกสมมติว่า ตระกูลกษัตริย์ ราชวงศ์นี้ สูงสุดเป็นสมมุติเทพ ที่เคารพนับถือของประชาชนก็จะเกิดในตระกูลขัตติยะ นะจ๊ะ แล้วก็ท่านก็ตรวจดูอ๋อ ยุคนี้ ที่ท่านจะลงมาเกิด เป็นตระกูลขัตติยะต้องกษัตริย์ เลือกตระกูลได้ละเลือกได้ไหม อายุขัยมนุษย์ดูกาล ดูทวีปประเทศ ตระกูล ยังไม่พอ ดูพุทธมารดา ดูใครเนี่ยจะเป็นแม่พิมพ์ นี่ ใครเหมาะสมที่จะรองรับบารมีของท่าน ซึ่งก็จะต้องเฉพาะออลลี่เลยผู้ตั้งความปรารถนาที่จะมาเป็นพุทธมารดา อย่างเดียวเลยทำบุญเลยสาธุขอเป็นพุทธมารดา เพราะว่าเคยเห็นพุทธมารดา มาจากพระเจ้าองค์ก่อนนู้นโอ้ยชอบมาก บุตรเราเป็นถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีลักษณะมหาบุรุษ อยากเป็นยังเลยอย่างเงี้ย เอาง่ายๆแค่ว่า แม้เราอยากมีลูกรูปหล่ออย่างเงี้ย ฉลาด ทั้งเก่งทั้งดีอะไรต่างๆเหล่านี้ สอนได้ทั้งมนุษย์และเทวดา เคยเห็นแต่เขาสอนแต่มนุษย์อย่างเดียวเนี่ยแต่นี่สอนเทวดาได้ด้วย อยากจังเลยเนี่ย เห็นแล้วชอบมากเลยเพราะนั้นทำบุญสาธุค้อนทองขอเป็นพุทธมารดา สาธุค้อนเงินที่จะไปตอกเสาเข็มต้นแรก ที่โลตัสแลนด์ ขออานิสงส์บุญนี้ขอให้เป็นพุทธมารดานี่ตัวอย่างสมมติฟัง สาธุมาอยู่ทุดงปีใหม่ ขอให้เป็นพุทธมารดา สาธุที่บุญที่ทำความสะอาดมหารัตนวิหารคต ขออานิสงส์บุญนี้ขอให้ได้เป็นพุทธมารดาทุกทุกบุญจะมุ่งเป้าเซตโปรแกรมไป โน่นเลยวางหางเสือเรือจะไปเป็นพุทธมารดา ท่านก็ตรวจตาดูอ้อ เห็นแล้วพุทธมารดา และพุทธมารดานี่จะอายุไม่ยืนนะ คือมาเพื่อการเป็นพุทธมารดาแล้วเพียงพอแล้ว จะในพระครรภ์ของพุทธมารดาจะไม่ยอมให้ กายละเอียดอื่นเข้าไปเด็ดขาด ไม่ได้เฉพาะออลี่ปั๊มนี้ รูปแบบนี้พิมพ์นี้เฉพาะ ผู้ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น นี่เห็นไหมจ๊ะ จึงเลือกดูเวลาดูพุทธมารดาเนี่ยท่านก็ตรวจดู ในญาณของท่าน ที่พระเจ้าดูญาณ เอาทั่วโลกเลยนะ ดูสว่างที่สุดก็ พระนางสิริมหามายา อยู่ที่ตรงนี้ ท่านผู้นี้แหละ จะเป็นพุทธมารดา เห็นไหมจ๊ะ ไม่ใช่ดู คือพูดยังไงดูตามาตาเรือจะลงมาทั้งทีมาเกิด ไม่ใช่หล่นไปที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วมีพุทธบิดาด้วยประวัติศาสตร์ชัดเจน นี่นะจ๊ะ ชื่อพระเจ้าสุทโธทนะนี่เห็นไหมจ๊ะ คือมีทั้งพ่อทั้งแม่ชัดเจนทีเดียว ไม่ใช่มีคนใดคนหนึ่งหรือขาดคนหนึ่งแปลว่ากำพร้า นะจ๊ะ ไม่ได้ถือมีดลงมานะถือพระไม่ใช่ขนาดนั้น ไม่ใช่กำออกมา คือต้องอยู่ด้วยกันทั้งคู่ นี่ต้องเป็นพระราชา ผู้ ทรงมีพระบุญญาธิการมาก นี่จ้ะนี่ดูอย่างดีทีเดียว แล้วก็เวลาจะมาเนี่ยจะมีบุพนิมิตมาก่อน คือพุทธมารดาเนี่ย จะต้องฝัน สิ่งที่เป็นสิริมงคล นี่มีช้างเผือกงามสง่า ไปเหาะไปเอาดอกบัวที่สระอโนดาต ไม่ใช่ สระบัวธรรมดา ตามห้วยหนองคลองบึงนั่นนะ ไม่ใช่ต้องที่สระอโนดาต เอามาให้ นี่ไหมจ๊ะจะต้องมีกระแสหรือมีบุพนิมิต ให้พระนางสิริมหามายาหรือพุทธมารดารู้ตัว ว่าบัดนี้มี ผู้มีบุญญาธิการจะมาเกิดแล้ว จึงฝันดีอย่างนี้ โอ้ฝันนี่ไม่ใช่มาถึงก็ลำพึงอย่างนี้นะ โอ้จะต้องเชิญผู้มาทำนายฝันนี่ เอาเรียกว่าผู้ที่คงแก่เรียน เอามาเลย มาถึงก็ ปูสนะอย่างดีจัดเลี้ยง เพื่อที่จะไปยากรณ์ความฝันอย่างเดียวนี่ นี่ พอรู้ว่าโอ้ผู้มีบุญญาธิการ ที่จะเป็นพระบรมศาสดาจะมาบังเกิดขึ้น ดีใจดีพระทัยมากๆเห็นไหมจ๊ะ มีขั้นมีตอนมีอะไรต่างๆนี่เลย แล้วเกิดมาก็ ได้ลักษณะมหาบุรุษหน้าเกลี้ยงเกลาเนื้อตัวสะอาด เดินได้ด้วย นี่แหละจ้ะ พูดได้ด้วย บัดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา แปลว่าจะไม่มาเกิดอีกแล้ว เราจะยิ่งใหญ่กว่าใครๆทั้งหมด คำว่ายิ่งใหญ่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ด้วยพระราชอำนาจ แต่ว่า ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นคือหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ พยายามมาบังคับบัญชาไปได้ ซึ่งแตกต่างจากมวลมนุษยชาติทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งปวงที่ยังเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารอยู่ นี่เห็นไหมจ๊ะ เดินได้พูดได้ไอ้เดินได้ตรงนี้เขาสงสัยกัน ไอ้ที่สงสัยเนี่ย หนึ่งปัจจุบันที่เขาเคยเห็นคือเดินไม่ได้เกิดมาแล้วนอนได้ <laughs> นี่นะจ๊ะ อันที่สองก็ไม่เคยเห็น เพราะดันเกิดไม่ทัน ที่ตรงนั้น เนี่ย ถ้าเกิดทันและอยู่ที่ตรงนั้นก็จะได้เห็น แต่ก็ไม่ได้เห็นแต่ก็มีบันทึกเรื่องราวมา ทีนี้เรื่องบุญมันเป็นอจินไตยนะจ๊ะ คือมันเหนือความคาดคิด คาดคะเนที่จะใช้เหตุผลธรรมดาแบบตรรกะหรือสันนิษฐานวิทยาเนี่ยยาก อย่างสมบัติจักรพรรดิเกิดขึ้นเรานึกไม่ออก เรารู้จะรวยต้องเล่นหุ้นมั่ง ต้องทำมาหากินทำมาหาขายอายุอยู่เอ้า โผล่ขึ้นมานี่อจินไตยเห็นไหมจ๊ะ มันอจินไตย หรือคนเกิดจากดอกบัวมีอีกเหมือนกัน นี่มี เราฟังแล้ว เพราะเราดันไม่ไปเห็น ดันเกิดไม่ทันอย่างเงี้ย <laughs> และไอ้ที่ปัจจุบันที่เราเห็นแต่ละดอกบัวก็ไม่มีเคยเห็นคนเกิด มีแต่เม็ดบัว <laughs> อันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันยากยาก เอาว่าเราข้ามช็อตนี้ไปก็ได้แต่ก็ควรรักษา เอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ เกิดมาแล้วมีดอกบัวรองรับคือเรื่องผู้มีบุญเป็นอจินไตยเพราะบางคนจะว่าแต่ดอกบัว เกิดมาแล้วดอกมะลิหล่นลงมาจากท้องฟ้า ฝนเพชรพลอยลงเห็นไหม มันอจินไตยมันอจินไตยเห็นไหมจ๊ะ นี่ไง โอ้โหฉลาดเรียนเก่งทีเดียว เอาครูเก่งที่สุดในยุคนั้นมาเลย ท่าน7 ขวบเรียน7 วัน แล้วถามครูมีอีกไหม ความรู้ นี่ ครู งัก บอกหมดแล้วที่ครูเรียนมาตลอดชาตินี่มันก็แค่นี้ นี่ไหมจ๊ะ มีใคร7 วันนี่เรียนกับครูที่เก่งที่สุดในประเทศในยุคนั้น จบได้นี่เห็นไหมจ๊ะ ลักษณะก็งดงาม แล้วเวลาตรัสรู้ธรรมนี่ก็มีเรื่องราว ที่ชัดเจนมากทีเดียว ทำความเพียรทำสมาธิ สมาธิในระดับลึก ลึกกว่าการอ่านการฟัง หรือการคิด นี่เหนือกว่าเยอะแยะเลย แต่สมาธิในระดับการอ่านการฟังเนี่ยเหมือนกับเปลือก ถ้าสมาธิระดับของความคิด ก็เหมือนกับกระพี้ แต่สมาธิในระดับหยุดก็นิ่งเลยความคิด ปลอดความคิดนั่นระดับของแก่น แล้วท่านตรัสรู้รู้แล้วท่านก็สอนนะ สอนให้คนอื่นทำตามอย่างท่านได้ ซึ่งก็ยังไม่เห็นครูคนไหนสอนให้ทำตามเหมือนครู ไม่ค่อยเห็นอะไรละ เอาเราลองดูสิ เราลองนึกดู มีครูคนไหนในโลกสอนให้ ทำได้อย่าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยยังเลย ท่านเหาะได้ก็สอนให้เหาะได้ ท่านมีตาทิพย์ก็สอนให้มีตาทิพย์ ท่านมีหูทิพย์ก็สอนให้มีหูทิพย์ เห็นไหมจ๊ะ ท่านแสดงฤทธิ์ได้ก็สอนให้แสดงฤทธิ์ได้ เหาะเหินเดินอากาศได้หมดกิเลสได้ทำตามได้หมด แต่ก็ยังไม่เห็นครูคนไหนสอนได้อย่างนี้เลย นี่ แต่ท่านยืนยันหมดเลย เป็นพยานการตรัสรู้ธรรมเพราะทำได้อย่างท่าน สอนให้เป็นอย่างท่านคือปั๊มออกไปเลย ท่านเป็นต้นแบบแล้วก็ปั๊มออกเป็นพระสาวก เป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยบุคคล นี่หลุดพ้นจากกิเลส แม้ยาม ตายยามสุดท้ายดับขันธปรินิพพาน ก็สง่างาม ตาย มันมีตายไม่ดี ตายดี ตายแล้วไม่ต้องมาเกิดเห็นไหมจ๊ะนี่มีทุคติมีสุคติมีสุคโตนี่ตายแบบนี่แบบสุคโตคือดับขันธปรินิพพาน แล้วก็เป็นพระบรมศาสดา แม้ตอนใกล้จะตายไม่ลำพึงลำพัน ให้น่าสงสาร แต่ว่าท่านจะเรียกประชุมทั้งหมดเลย ซึ่งก็มีทั้งพระอรหันต์พระอริยบุคคล มีพระราชามหาเศรษฐี อะไรต่างๆประชุมพร้อมหมด ว่าใครสงสัย ในคำสอนที่เราสอนตั้งแต่ วันแรกกระทั่งถึงวันสุดท้ายนี่ให้ถามเรา จะได้ไม่เสียใจในภายหลังว่าตอนเราอยู่เราก็ไม่ถาม ตอนนี้เรายังอยู่ถามเถิดไม่ต้องเกรงใจ แต่ปรากฏว่า ไม่มีใครเกรงใจ แต่ก็ไม่มีใครถามเพราะท่านสอนให้หายสงสัย ไม่คลุบคลือคลุบคลือ สอนคุมคุมมือเคลืออะไรอย่างงี้ไม่มีนะจ๊ะสอนให้แจ่มแจ้งเหมือนดึงของที่อยู่ที่มืดออกมาสู่กลางแจ้ง เมื่อไม่มีใครถาม ท่านก็ให้โอวาท ในตอนสุดท้ายเห็นไหมจ๊ะก็ยังไม่มีครูคนไหนให้โอวาท อย่างนี้หรือถามใครสงสัย มีแต่ห้ามถาม บอกอย่าเราใกล้เต็มทีแล้ว ตอนเราแข็งแรงเราก็ห้ามถาม ตอนนี้เราก็แย่แล้วนี่ มันอย่าถามโปรดอย่าถาม แต่นี่ จงถาม นะจ๊ะ เมื่อไม่ถามก็ให้โอวาท ให้ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็คือให้รู้ว่าความตายไม่มีนิมิตหมายมีเวลาอย่างจำกัดอยู่ในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นต้องรีบ ทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปอย่างน้อยก็แสวงบุญสร้างบารมี แล้วท่านก็ เข้า นิโรธสมาบัติไม่ซ้ำสมาบัติโดยมีพระอนุรุทธะ พระสาวกซึ่งเป็นเลิศทางตาทิพย์เห็นตลอดเลย ว่าตอนนี้ท่านเข้ามหาสมาบัติใดพระสมาบัติใด ตลอดจนกระทั่ง ตกศูนย์เข้าสู่อายตนะนิพพาน ถอดกาย นี่เข้าอนุปาทิเสสนิพพาน นี่แหละจ้ะ ประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ชัดเจนซึ่งเราเป็นชาวพุทธต้องศึกษาโดยเฉพาะวันพุทธมาสนี้เรามาฟังพุทธประวัติอีกครั้งหนึ่งจ้ะนี่